โอ้ เป็นไอ้อย่างเนี่ย
พวกก็ปี
บ่ใช่ว่าเป็น
อันนี้นึกถึงวัดอาจารย์เฉลิมชัยแล้ว
เออเนาะ
เดี๋ยวปีปีไทยผมบอก เดี๋ยวผมซื้อมาให้
ไป งามได้เนาะ
มาถวายเลย ปีเข้าไปก่อนเนาะ
โอ้
คนได้หัน เออปีนั่นก็ปีเดินดู
โอ้ เจดีย์เนาะ หนึ่งสองสาม สี่น้อยมันน่ะ
อันนั้น อืม
มา
เริ่มแรกที่เขาหันมันเป็นจะได้ฮะ
เป็นสภาพจะเอี้ยเจ้ามันจะกองามอย่างกับปราสาทเนาะ
อืม
มี แง่งมีอย่างออก
แหละ
เจ้าเอามาเดี๋ยวนี้มันก็ใหญ่ออกใหญ่ออก
กะ
เจ้า
อ่า แล้วมีคนมานี่ก็
เนี่ยที่หันนะก็เขามาขอเลขกันเนาะเอาน้ำแดงอย่างมาถวาย
อืม
ก็ได้กันอยู่นะได้สองตัวสามตัวแล้วแต่คนเนาะเป็นบางคน
แหละอ๋อได้ข่าวเขาได้กันเหมือนกันแหละ
เจ้า ได้
อืม
เจ้ามีคนมาขอ
อ่าอ่า
มันเป็นบางคนเนาะเปิ่นก็คือเป็นบางคนเนาะของที่เนาะ
อ่าเนาะ
เจ้า
มันเกิดมามาสักแต่ไหนแล้วครับ เหมือนหรือยัง
โอ้เป็นเป็นปีมานี่แล้วเจ้าประมาณปีนึง
เหมือนได้ยัง
ประมาณปีหนึ่งเลย
เจ้า
อ๋อ
ประมาณปีนึงแล้ว
แต่ก่อนนั้นนั่นมันเป็นทึบก็ว่าจะได้ครับ
อืมเป็นเทือกค่ะเป็นโล่งนะแต่ก่อนเปิดสร้าง
ที่เปิ้นมา อ๋อเป็นโล่งแหละ
เจ้าเป็นโล่งแล้วเปิดไม่อยู่
เราเปิดปิดไว้แหละ
เจ้าแล้ว มีคนมาหันก้าแล้วเปิดก็เปิดให้หวานเขามาพอกันเนาะ
พอตอนหลัง อืม